มาแล้วครับของหายากนะครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์ คานหน้านิวเกียร์สิบสองเทอร์โบนะครับ อ่าเครื่องหกสูบเทอร์โบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับคานหน้านิว คานหน้า newholland นะครับ อ่าพ่วงระบบกรองเปียกนะครับแล้วก็ไปกรองแห้งเดิมของรถนะครับ อ่ามีกรองแห้งด้วยนะครับ กรองแห้งเดิมนะครับกรองเปียกเทอร์โบนะครับ เกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ อ่าภายใน วี ไอ พี นะครับ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น ใบมีดด้านหน้านะครับของแข้งหลีแปดฟุตนะครับ เพิ่มกรองเปียกกรองแห้งนะครับสองชั้นนะครับ เทอร์โบนะครับท่อขึ้นข้างนะครับขนาดสี่นิ้วนะครับสแตนเลสนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ทำภายในนะครับ แบบ วี ไอ พี นะครับ คานหน้านิวเกียร์สิบสองนะครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์รุ่นนี้ยอดนิยมนะครับ ชุดหางนะครับ แขนกลางมีนะครับ แขนกลางของแท้นะครับ แขนกลางนี่อันเป็นหมื่นนะครับ รถเช็คพร้อมใช้งานนะครับ คานหน้า newholland นะครับ newholland น็อตแปดตัวนะครับ นะครับคานหน้านิวจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกระบอกเลี้ยวสองข้างนะครับคานหน้านิว ก็ดีที่สุดแล้วนะครับคานนิว ยังไม่มีคานตัวไหนดีกว่าคานนิวนะครับในในชั่วโมงนี้นะครับ เป็นตัวที่จบที่สุด ที่เทคโนโลยีปัจจุบันจะออกแบบได้นะครับ ระบบเกียร์เป็นธรรมดา สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ภายในหุ้มใหม่ วี พี นะครับ เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับ คันนี้เคลมไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับคันนี้แรงมากนะครับ จูนปั๊มเพิ่มนะครับ เร่งติดตีนมากนะครับ เก็บสีเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทอยเสียสี่นิ้วนะครับ ทำ ตีกล้วยด้วยนะครับเสียงจะหอนนิดๆนะครับ เสียงก็ถวดครับคันนี้ ท่านใดสนใจนะครับสเปคเทพนะครับคันนี้คันนิวเกสิบสองนะครับ มาชมตัวจริงลองขับได้เลยนะครับที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง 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 แปด ห้า ห้า แปด เก้านะครับ